ดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหมิวบ้านนาค่ะ วันนี้น้องหมิว จะพาเพื่อนๆมากราบหลวงพ่ออีนะคะ พอดีวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ เป็นวันหยุดติดต่อนะคะ คนก็จะค่อนข้างมีเยอะหน่อยนะคะ ก็ได้มีโอกาสมากราบหลวงพ่อ จะพาเพื่อนๆมาชมบริเวณที่วัดหลวงพ่ออีนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง กว้างขวางมากนะคะ มีรถจอดเยอะเลยนะคะ คนค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้ก็เรากำลังจะขึ้นไปนะคะ อันนี้จะขึ้นไป ไปกราบหลวงพ่อกันนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเจดีย์นะคะ เป็นเจดีย์อันนี้เราก็จะขึ้นไปบนเจดีย์กันนะคะ แล้วก็รอบๆนี้นะคะ รอบๆนี้จะเป็น อันนี้ก็เป็นรอบนอกของเจดีย์นะคะ เข้าไปกราบกันข้างในค่ะเพื่อนๆ เข้าไปกราบกันข้างใน วันนี้วันหยุดนะคะ คนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ คน เยอะพอสมควรนะคะ เข้ามากราบไหว้ขอพรหลวงพ่ออีกันนะคะ อันนี้คืออยู่ในเจดีย์นะคะ ก็ถ่ายได้ไม่ค่อยสะดวกนะคะ เพราะว่า คนเยอะนะคะ เราก็ถ่ายเขาไม่ได้นะคะ กราบขอพรค่ะ ไหว้ขอพรหลวงพ่ออีกันค่ะเพื่อนๆนะคะ มาไหว้ขอพรหลวงพ่ออีกันนะคะ ท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ในย่านนี้นะคะ ก็จะถ่ายให้ดู บริเวณข้างในนะคะ บริเวณข้างในในเจดีย์นะคะ ว่ามีอะไรบ้างตรงจุดไหนจุดไหนนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกันนะคะเพื่อนๆนะคะ ดูไปด้วยกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้บริจาคนะคะ เป็นโต๊ะ เป็นเครื่อง ให้บูชานะคะ แล้วก็ขากลับกันนะคะ ไหว้เสร็จแล้วก็ลงกันนะคะ ก็จะลงกันแล้วนะคะ นี่คือยอดเจดีย์นะคะ ที่ขึ้นไปเมื่อสักครู่นะคะ สวยมากๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องหมิวบ้านนานะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกท่าน คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ